พระที่ควรระวังทุกสิ่ง แต่ทำไมเขากลับหนีจากเธอไม่พ้น คืนหนึ่งบนสะพานร้าง ตำรวจต้องลากพระหนุ่มออกจากความมืด เพราะเขายืนคุยกับใครบางคนที่ไม่มีใครมองเห็น เขากรีดร้องเรียกชื่อผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้ว และกระจกหน้ารถแตกเองต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่ นี่คือเรื่องของความผิดที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าไตร และวิญญาณที่ไม่ยอมให้อภัย เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ใครกันแน่ที่ลากเขา ตำรวจหรือเธอจากโลกอีกฝั่งหนึ่ง พระที่ไม่อาจทิ้งเธอไว้เบื้องหลังตำรวจต้องลากตัวเขาออกไป เสียงระฆังวัดดังสะท้อนในยามค่ำ ลมหนาวพัดผ่านลานวัดที่เงียบงัน กลิ่นธูปลอยอ้อยอิ่งในอากาศ ใต้แสงจันทร์ซีดจางพระหนุ่มยืนแข็งทื่ออยู่หน้าศาลาเก่า ดวงตาของเขาจ้องไปยังเงาผู้หญิงที่นั่งอยู่บนพื้นหินเย็นเฉียบ เธอสวมชุดสีขาวเปื้อนฝุ่นและไร้เสียงพูด เสียงใบไม้เสียดสีกันคล้ายเสียงกระซิบ หัวใจของพระเต้นแรงจนได้ยินในหูของตนเอง เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้มทั้งที่อากาศหนาวจัด เขารู้ดีว่าการยืนอยู่ตรงนี้คือการละเมิดคำสาบาน แต่ขาของเขาไม่ขยับ ภาพในอดีตไหลย้อนกลับมา เสียงหัวเราะของเธอในวันที่ยังมีชีวิต กลิ่นดอกมะลิในเส้นผมของเธอ มือที่เคยจับมือเขาแน่นก่อนที่เขาจะบวช เสียงไซเรนดังขึ้นจากหน้าวัด แสงไฟสีแดงและน้ำเงินสะท้อนกำแพงโบสถ์ ตำรวจหลายคนวิ่งเข้ามาในลานวัด เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังหนักแน่น ใครบางคนตะโกนเรียกชื่อพระหนุ่ม เขาไม่หันกลับไปมอง สายตาของเขายังคงจับจ้องที่เธอ ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาของเธอมืดลึกไร้แววชีวิต ริมฝีปากซีกขยับเหมือนพยายามพูดบางอย่าง พระหนุ่มก้าวเข้าไปใกล้ กลิ่นอับชื้นคล้ายดินเปียกโชยขึ้นมา เสียงลมหายใจของเขาสั่นเครือ ตำรวจคว้าแขนเขาอย่างแรง เสียงผ้าไตรเสียดสีกับพื้น เขาพยายามสะบัดมือออก เขาเรียกชื่อเธอด้วยเสียงแผ่ว ทันใดนั้นร่างของเธอเอนล้มลง ศีรษะกระแทกพื้นหินเสียงดัง เลือดสีเข้มไหลซึมออกมาช้าๆ พระหนุ่มร้องตะโกน เสียงนั้นแตกพร่าเหมือนถูกบีบคอ ตำรวจต้องช่วยกันจับตัวเขาไว้ เขาดิ้นรนเหมือนคนใกล้ขาดใจ สายตาของเขายังไม่ละจากร่างที่นิ่งสนิท เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหูของเขา เสียงของเธอ ทั้งที่ริมฝีปากของเธอไม่ขยับ ลมหายใจเย็นจัดปะทะท้ายทอย ขณะที่ตำรวจลากตัวเขาออกจากลานวัด เขาเห็นร่างของเธอลุกขึ้นช้าๆ ดวงตาคู่นั้นจ้องมาที่เขาโดยไม่กระพริบ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าที่ควรไร้ชีวิต แสงจันทร์ส่องผ่านร่างของเธอจนเห็นพื้นด้านหลัง พระหนุ่มกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครหันไปมองเธอ ตำรวจมองเห็นเพียงลานวัดที่ว่างเปล่า ขณะที่มือของเธอค่อยๆยื่นมาทางเขา ปลายนิ้วซีดขาวแตะขอบจีวรของเขา และแรงดึงที่เย็นเฉียบเริ่มฉุดรั้งเขากลับเข้าไปในความมืด แรงดึงนั้นรุนแรงขึ้นในเสี้ยววินาที จีวรถูกกระชากจนผ้าขาดเป็นเสียงแหลม พระหนุ่มรู้สึกเหมือนข้อเท้าถูกมือที่มองไม่เห็นบีบแน่น ความเย็นแทรกซึมผ่านผิวหนังเข้าสู่กระดูก เขากรีดร้องเรียกชื่อเธออีกครั้ง เสียงของเขาสะท้อนชนกำแพงโบสถ์แล้วแตกสลาย ตำรวจสองนายพยายามฉุดแขนเขาไปอีกทาง กล้ามเนื้อแขนของเขาเกร็งจนสั่น เล็บของเขาครูดพื้นหินจนเกิดเสียงเสียดแทงหู ฝุ่นผงลอยขึ้นคลุ้งปะปนกับกลิ่นเลือดจางๆ แสงไฟไซเรนหมุนวนทำให้เงาทุกอย่างบิดเบี้ยว ในสายตาของเขาร่างของเธอชัดเจนกว่าสิ่งใด ผิวซีดขาวราวกับขี้ผึ้ง เส้นผมยาวดำปลิวไหวโดยไร้แรงลม ดวงตาที่ไร้ตาดำจับจ้องเขาอย่างไม่ละสาย เธอก้าวเข้ามาใกล้ พื้นหินใต้เท้าเธอไม่เกิดเสียง เหมือนเธอไม่แตะต้องพื้นโลกนี้ พระหนุ่มพยายามยื่นมือไปหาเธอ นิ้วมือของเขาสั่นเทา ปลายนิ้วแทบสัมผัสกัน แต่ทันใดนั้นเสียงสวดมนต์ดังขึ้นจากด้านหลัง พระชราหลายรูปยืนเรียงกัน เสียงสวดต่ำหนักแน่น อากาศรอบตัวสั่นสะเทือน เธอชะงัก ใบหน้าที่เคยยิ้มเริ่มบิดเบี้ยว มุมปากฉีกกว้างเกินธรรมชาติ เสียงหัวเราะแหบพร่าดังลอดออกมา เหมือนเสียงโลหะขูดกัน ตำรวจมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว บางคนเริ่มได้ยินเสียงนั้น แม้จะมองไม่เห็นร่างของเธอ ลมพัดแรงขึ้นจนต้นโพสั่นไหว ใบไม้ร่วงกราวลงบนลานวัด พระหนุ่มถูกลากห่างออกไปทีละก้าว เขารู้สึกเหมือนหัวใจกำลังถูกฉีกออกจากอก ภาพวันเก่าผุดขึ้นมาอีกครั้ง คืนฝนตกหนัก ถนนลื่น เสียงเบรกดังลั่น เลือดไหลบนพื้นถนน ร่างของเธอนอนนิ่งอยู่ตรงหน้า เขาจำได้ว่าเขาเป็นคนขับ ความผิดนั้นฝังลึกในใจ ทำให้เขาเลือกบวชหนีโลก แต่เธอไม่เคยจากไป เธอตามเขามาที่วัด ตามมาทุกคืนที่เขาหลับตา ตามมาทุกครั้งที่เสียงระฆังดัง ขณะนี้เธอยืนอยู่กลางลานวัด ใบหน้าซีดหันไปทางพระชรา เสียงสวดดังขึ้นอีกระดับ เธอกรีดร้อง เสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในสมองของทุกคน กระจกหน้าต่างศาลาแตกเป็นเสียง ตำรวจปล่อยมือจากเขาชั่วขณะ พระหนุ่มทรุดลงกับพื้น หูอื้อ เลือดไหลจากปลายหูบางๆ เธอหันกลับมามองเขาอีกครั้ง ดวงตาคู่นั้นเปลี่ยนเป็นแดงฉาน เหมือนถ่านไฟลุกโชนในความมืด เธอเอื้อมมือมาจับใบหน้าของเขา สัมผัสเย็นจัดราวน้ำแข็ง ภาพตรงหน้าบิดหมุน เขาเห็นตัวเองในชุดฆราวาส เห็นมือของตนเปื้อนเลือด เห็นเธอนั่งข้างถนนในคืนอุบัติเหตุ ดวงตาเปิดค้าง เขาร้องไห้ น้ำตาไหลผสมกับเหงื่อและฝุ่น เสียงสวดดังขึ้นจนเหมือนพายุ ลมหมุนวนกลางลานวัด ร่างของเธอสั่นไหว ผิวหนังเริ่มแตกร้าวเป็นเส้นสีดำ เหมือนกระจกที่กำลังแตก เธอส่งเสียงครวญครางยาว พระหนุ่มเอื้อมมือคว้าเธอไว้แน่น เขาตะโกนว่าเขาจะไปกับเธอ ตำรวจพยายามดึงเขาออกอีกครั้ง แต่แรงดึงจากความมืดกลับเพิ่มขึ้น พื้นหินใต้ตัวเขาเริ่มแตกร้าว รอยแยกสีดำแผ่ขยายออก ความเย็นพุ่งขึ้นมาจากใต้ดิน ลมหายใจของเขากลายเป็นไอขาว เธอก้มหน้าลงใกล้ใบหูของเขา เสียงกระซิบดังชัดเจน เธอบอกว่าเขาเป็นของเธอ ตลอดไป ทันใดนั้นเสียงสวดหยุดลงพร้อมกัน ความเงียบถามเข้ามาแทนที่ ลานวัดสว่างวาบด้วยแสงสีขาวจ้า พระหนุ่มรู้สึกเหมือนร่างถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งถูกตำรวจฉุดขึ้นรถ อีกครึ่งหนึ่งจมลึกลงในเงามืด เสียงประตูรถตำรวจปิดกระแทก แต่ในเงาสะท้อนกระจกหน้าต่าง ยังมีเงาของเธอนั่งเคียงข้างเขา รอยยิ้มซีดนั้นค่อยๆกว้างขึ้น และมือเย็นเฉียบของเธอวางทับบนมือของเขาอย่างแนบแน่น รถตำรวจเคลื่อนตัวออกจากวัดช้าๆ เสียงเครื่องยนต์ครางต่ำ ไฟถนนทอดยาวเป็นเส้นสีส้มผ่านกระจกหน้าต่าง พระหนุ่มนั่งนิ่ง ข้อมือถูกใส่กุญแจมือแน่น โลหะเย็นจัดบาดผิวหนัง เขารู้สึกถึงน้ำหนักของบางสิ่งข้างตัว แม้ตำรวจจะมองเห็นเพียงที่นั่งว่างเปล่า เงาของเธอสะท้อนบนกระจก ชัดเจนยิ่งกว่าใบหน้าของเขาเอง รอยยิ้มซีดนั้นยังคงอยู่ ดวงตาแดงฉานไม่กระพริบ ลมหายใจเย็นจัดพาดผ่านแก้มเขา เสียงกระซิบดังชัดในหู เธอถามว่าหนีไปไหนได้อีก หัวใจของเขาเต้นแรงจนหน้าอกสั่น เขาพยายามหลับตา แต่ภาพของเธอชัดเจนในความมืด ภาพคืนอุบัติเหตุย้อนกลับมาอีกครั้ง ฝนเทลงมาหนัก ไฟหน้ารถส่องผ่านม่านฝน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในรถ เขาละสายตาจากถนนเพียงเสี้ยววินาที เสียงชนดังสนั่น กระจกแตกกระจาย ร่างของเธอกระแทกกับหน้ารถ เลือดไหลอาบถนน ในรถตำรวจเหงื่อของเขาไหลเย็น เขากัดฟันแน่น ตำรวจที่นั่งข้างหน้าหันมามองผ่านกระจกมองหลัง สายตาสงสัย พระหนุ่มเริ่มหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะสั่นและแหบพร่า เพราะเขาได้ยินเสียงหัวเราะอีกเสียงทับซ้อน เสียงของเธอ รถเลี้ยวเข้าเขตเมือง แสงนีออนสะท้อนบนกระจก เงาของเธอเอนศีรษะพิงไหล่เขา ผิวเธอซีดจนเกือบโปร่งใส เขารู้สึกถึงความเย็นแทรกผ่านจีวร เธอค่อยๆยกมือขึ้น ปลายนิ้วซีดลากผ่านข้อมือที่ถูกล่าม โลหะเริ่มเกิดไอน้ำขาว เหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง ตำรวจเริ่มได้ยินเสียงเคาะเบาๆดังมาจากด้านในรถ แต่ไม่มีใครแตะกระจก เสียงเคาะดังขึ้นถี่ขึ้น ราวกับเล็บขูดกระจก พระหนุ่มหันไปมองเธอ ใบหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยนรูป ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นเพียงสีแดง เส้นเลือดดำปูดขึ้นใต้ผิวซีด เธออ้าปากกว้าง กว้างเกินกว่าที่มนุษย์จะทำได้ ความมืดภายในปากนั้นลึกไร้ก้น ลมเย็นพุ่งออกมาจากภายใน ไฟหน้ารถกระพริบดับไปชั่วขณะ คนขับสบถเสียงดัง พวงมาลัยสั่นในมือ ถนนข้างหน้าดูเหมือนยืดยาวผิดปกติ พระหนุ่มรู้สึกว่ารถกำลังเคลื่อนเข้าสู่เงาที่หนาทึบ เธอกระซิบอีกครั้ง เสียงชัดเจนเหมือนอยู่ในศีรษะเขา เธอบอกว่าความผิดไม่เคยหายไป ไม่ว่าผ้าไตรจะห่มกี่ชั้น รถสั่นแรง ยางเสียดสีกับถนนดังแหลม ตำรวจเหยียบเบรกเต็มแรง รถหยุดกระทันหันกลางสะพานร้าง รอบข้างมืดสนิท ไฟถนนดับเรียงราย มีเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านเมฆหนา ตำรวจเปิดประตูลงไปตรวจสอบ เสียงฝีเท้าดังสะท้อนบนพื้นสะพาน พระหนุ่มนั่งนิ่ง เธอขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม ใบหน้าแนบชิดจนเขาเห็นรอยแตกเล็กๆบนผิวเธอ รอยแตกนั้นเผยให้เห็นความดำสนิทภายใน เธอยกมือแตะหน้าอกเขา ตรงตำแหน่งหัวใจ ความเย็นแผ่กระจายรวดเร็ว เขารู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นชั่วครู่ เสียงสวดมนต์แผ่วเบาดังขึ้นในหัว แต่ครั้งนี้ไม่มีพระชรา ไม่มีใครช่วย ตำรวจที่ลงไปตรวจสอบเริ่มตะโกน เสียงตื่นตระหนก พื้นสะพานด้านหน้ารถมีรอยไม่ยาว เหมือนร่องรอยการลากของบางสิ่ง พระหนุ่มมองตามสายตาเธอ เงาดำยาวทอดผ่านพื้นสะพาน ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้รถ เหมือนเงาของร่างที่สูงผิดธรรมชาติ ตำรวจรีบกลับขึ้นรถ สีหน้าซีดเผือด พวกเขาสตาร์ทรถอีกครั้ง เครื่องยนต์คำราม แต่เงานั้นพาดผ่านกระโปรงรถ กระจกหน้ารถร้าวเป็นเส้นบางๆ พระหนุ่มได้ยินเสียงเรียกชื่อเขาจากภายนอก เสียงเดียวกับที่ได้ยินคืนเกิดเหตุ เสียงของเธอก่อนสิ้นใจ เธอที่นั่งข้างเขายิ้มกว้าง พร้อมกับเงาดำภายนอกที่เอื้อมมือยาวผิดรูปมาสัมผัสกระจก ปลายนิ้วดำสนิทกดลงบนรอยร้าว กระจกเริ่มแตกกระจายทีละน้อย เสียงแตกร้าวดังใกล้เข้ามา พระหนุ่มปิดตาแน่น เขารู้ว่าครั้งนี้ไม่มีวัด ไม่มีบทสวด ไม่มีใครลากเขาหนีจากเธอได้อีก และมือเย็นเฉียบของเธอก็ค่อยๆบีบหัวใจเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆแรงบีบที่หน้าอกทวีความรุนแรง พระหนุ่มอ้าปากหายใจแต่ไม่มีอากาศเข้าไปในปอด เส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบแรง เสียงหัวใจในหูดังเหมือนกลองศึก กระจกหน้ารถแตกละเอียดกระจายทั่วคอนโซล เศษแก้วสะท้อนแสงจันทร์วาวับ เงาดำภายนอกก้มต่ำลง ใบหน้าที่ไร้ดวงตาค่อยๆปรากฏหลังรอยร้าว ตำรวจด้านหน้ากรีดร้อง มือสั่นจับพวงมาลัยแน่น เครื่องยนต์เร่งคำรามสุดกำลัง แต่ล้อรถหมุนฟรีราวกับจมอยู่ในโคลนลึก พระหนุ่มลืมตาขึ้นช้าๆ เธอยังอยู่ตรงหน้า ใบหน้าซีดใกล้เพียงลมหายใจ ดวงตาแดงฉานสะท้อนความเจ็บปวดที่ไม่สิ้นสุด เธอกระซิบว่าความจริงกำลังรออยู่ใต้สะพาน ทันใดนั้นพื้นสะพานสั่นสะเทือน เสียงแตกดังลั่นใต้ท้องรถ รอยร้าวยาวแผ่ผ่านพื้นคอนกรีต ลมเย็นจัดพุ่งขึ้นมาจากเบื้องล่าง กลิ่นน้ำเน่าและสนิมโชยขึ้นแรง ตำรวจพยายามเปิดประตู แต่ประตูไม่ขยับ มือที่มองไม่เห็นกดมันไว้จากภายนอก พระหนุ่มรู้สึกว่าร่างกำลังเบาขึ้น เหมือนบางส่วนของเขาถูกดึงออกจากตัว เธอวางหน้าผากแนบกับเขา ความทรงจำทะลักเข้ามาอีกครั้ง หลังอุบัติเหตุเขาไม่ได้เรียกรถพยาบาลทันที เขานั่งนิ่งด้วยความตกใจ กลัวความผิด กลัวการสูญเสียทุกอย่าง เสียงครางของเธอดังแผ่วข้างถนน แต่เขาเลือกโทรหาทนายก่อน ภาพนั้นชัดเจนราวเกิดขึ้นตอนนี้ เธอจ้องเขาด้วยแววตาผิดหวัง เลือดไหลซึมผ่านเส้นผมเปียกฝน ในรถตำรวจน้ำตาไหลอาบแก้มพระหนุ่ม เขาสะอื้นเงียบ เธอกระซิบว่าเขาปล่อยให้เธอตายลำพัง คำพูดนั้นแทงลึกกว่าคมมีด พื้นสะพานทรุดลงอีกครั้ง เสียงคอนกรีตแตกสะท้อนก้อง รถเอียงเล็กน้อย ตำรวจร้องตะโกนขอความช่วยเหลือผ่านวิทยุ แต่มีเพียงเสียงซ่าไร้สัญญาณตอบกลับ เงาดำภายนอกยื่นแขนยาวผิดรูปเข้ามาผ่านกระจกที่แตก นิ้วมือยาวซีดคล้ายศพจมน้ำ มันคว้าขอบประตูแล้วกระชากแรง ประตูหลุดเปิดออก ลมหนาวพัดกรูเข้ามา พระหนุ่มรู้สึกว่าร่างกำลังถูกดึงออก เขาคว้าขอบเบาะแน่น เล็บจิกหนังจนฉีก ตำรวจพยายามคว้าเขาไว้ แต่แรงดึงนั้นมากเกินต้าน เธอเอื้อมมือจับมือเขา สัมผัสนั้นเย็นลึกถึงไขกระดูก เธอมองเขานิ่ง ไม่มีรอยยิ้มอีกต่อไป มีเพียงความว่างเปล่า เงาดำรอบตัวเธอขยายกว้าง กลืนกินแสงจันทร์และไฟรถ ทุกอย่างรอบข้างมืดลงรวดเร็ว เสียงลมกลายเป็นเสียงคำรามต่ำ พระหนุ่มรู้สึกว่าร่างครึ่งล่างหลุดออกจากรถแล้ว ความเย็นโอบล้อมจากทุกทิศ เขามองเห็นด้านล่างสะพาน ไม่ใช่แม่น้ำ แต่เป็นความมืดลึกไร้ก้น มีเงาหลายเงาเคลื่อนไหวอยู่ภายใน เสียงกระซิบมากมายดังซ้อนกัน เรียกชื่อเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตำรวจจับแขนเขาสุดแรง กล้ามเนื้อแทบฉีกขาด เลือดจากข้อมือไหลหยดลงพื้นรถ พระหนุ่มสบตาเธอเป็นครั้งสุดท้าย เขาพูดว่าขอชดใช้ คำพูดนั้นสั่นไหว เธอหยุดนิ่ง ดวงตาแดงค่อยๆดับลง เหลือเพียงความมืด แรงดึงชะงักชั่วครู่ เหมือนบางสิ่งกำลังตัดสินใจ ทันใดนั้นเสียงระฆังวัดดังขึ้นจากที่ไกลโพ้น ทั้งที่รอบข้างไม่มีวัดใด เสียงนั้นกังวานสะอาด เงาดำรอบตัวเธอสั่นสะท้าน พื้นสะพานหยุดทรุด ลมหนาวเบาลง เธอมองเขานิ่งอีกครั้ง น้ำตาใสไหลออกจากดวงตาที่เคยแดงฉาน มือของเธอค่อยๆคลายออก แต่ความมืดเบื้องล่างยังเปิดอ้า รอคอย พระหนุ่มถูกดึงกลับเข้าสู่รถอย่างแรง ตำรวจล้มทับกันภายใน ประตูปิดกระแทกเองดังสนั่น เงาดำภายนอกหายวับไป พื้นสะพานกลับสู่สภาพเดิม มีเพียงรอยร้าวบางๆเหลืออยู่ ทุกอย่างเงียบสนิท เสียงลมหายใจหนักของทุกคนดังชัด พระหนุ่มนั่งตัวสั่น ข้อมือยังมีรอยช้ำดำ เขาหันไปมองที่นั่งข้างๆ ว่างเปล่า ไม่มีเงา ไม่มีรอยยิ้ม แต่บนกระจกหน้าต่างที่แตกร้าว มีรอยมือเล็กๆชื้นเย็นประทับอยู่ และรอยนั้นค่อยๆเลื่อนลงช้าๆ ราวกับมีใครบางคนยังนั่งอยู่ตรงนั้น เฝ้ามองเขาในความมืดที่ยังไม่จากไป เสียงไซเรนค่อยๆดังใกล้เข้ามา ไฟจากรถคันอื่นสาดส่องทั่วสะพาน ตำรวจเสริมกำลังมาถึง ทุกคนเห็นเพียงรถที่กระจกแตกและชายในผ้าไตรนั่งตัวสั่น ไม่มีใครเห็นเงาที่เคยยืนอยู่ข้างรถ พระหนุ่มถูกพาตัวลงจากรถอย่างระมัดระวัง เท้าของเขาแตะพื้นสะพานที่เย็นเฉียบ เขาหันกลับไปมองเบาะด้านหลังอีกครั้ง ว่างเปล่า แต่ในอกของเขายังหนักอึ้ง เหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ข้างในหัวใจ เช้าวันต่อมา ข่าวแพร่สะพัดถึงพระที่เสียสติบนสะพานร้าง เขาถูกสึกอย่างเป็นทางการ จีวรถูกพับเก็บ เหลือเพียงชายธรรมดาที่ต้องเผชิญความผิดของตนเอง ในห้องสอบสวนที่สว่างจ้า เขาเล่าทุกอย่าง เล่าถึงคืนฝนตก เล่าถึงเสียงครางที่เขาเลือกเมินเฉย เล่าถึงความกลัวที่ทำให้เขาหนี คำสารภาพไหลออกมาชัดเจน ไม่มีการแก้ตัว ไม่มีการหลบเลี่ยง เมื่อเขาเอ่ยชื่อเธอ อากาศในห้องเย็นวูบลงชั่วขณะ ไฟเหนือศีรษะกระพริบหนึ่งครั้ง ตำรวจมองหน้ากัน แต่ไม่มีใครพูดอะไร หลายเดือนผ่านไป ศาลตัดสินให้เขารับโทษตามกฎหมาย วันที่เขาถูกพาเข้าเรือนจำ ท้องฟ้าครึ้มฝน กลิ่นดินชื้นลอยในอากาศ เขาเงยหน้ามองเมฆสีเทา หัวใจสงบกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ในคืนแรกหลังลูกกรงเหล็ก ความเงียบปกคลุมห้องขังแคบ เขานั่งหลับตา รำลึกถึงเธอโดยไม่หนี ไม่มีเงาดำ ไม่มีเสียงเคาะกระจก มีเพียงภาพรอยยิ้มในวันที่เธอยังมีชีวิต ภาพนั้นชัดและอบอุ่น ลมหายใจของเขาสม่ำเสมอ ทันใดนั้นลมเย็นอ่อนๆพัดผ่านปลายเท้า ไม่เย็นจัด ไม่กดดัน เหมือนสัมผัสสุดท้ายที่แผ่วเบา เขาลืมตาขึ้นช้าๆ ในมุมห้องขังมีเพียงเงาจางๆคล้ายหมอกบาง เงานั้นค่อยๆจางลง พร้อมกับความหนักอึ้งในอกที่เบาบาง พระหนุ่มในอดีต ชายผู้เคยหนีความผิด ตอนนี้นั่งอยู่กับความจริงอย่างตรงไปตรงมา น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนพื้นปูน ไม่ใช่น้ำตาแห่งความกลัว แต่เป็นน้ำตาแห่งการยอมรับ ภายนอกเรือนจำฝนเริ่มตกเบาๆ หยดฝนกระทบพื้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ราวกับเสียงระฆังวัดที่ดังจากที่ไกลแสนไกล และในความเงียบสงบนั้น ไม่มีเสียงกระซิบใดหลงเหลืออีกต่อไป